มาอัปเดตข้อมูลของแอปพลิเคชัน
Messenger
บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เมื่อใช้งานร่วมกับ Google Talkback นะครับสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตา ตอนนี้ Messenger บน Play Store มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 478.0.xxxx เรียบร้อยแล้ว เมื่ออัปเดตมาแล้วมีอะไรที่มีผลกระทบต่อการใช้งาน Talkback ของเราบ้างครับ เริ่มต้นผมขออนุญาตมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะเปิดเมนู Talkback แล้วก็ไปซ่อนหน้าจอการปัดขวามาที
เมนู Talkback อธิบายรูปภาพอ่านคัดลอก การค้นหาซ่อนหน้าจอ
่ ซ่อนหน้าจอนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
Pixel Launcher
ที่ต้องซ่อนหน้าจอเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ แล้วก็เหมาะกับหลาย ๆ คนที่นำไปใช้ในที่สาธารณะด้วยก็จะทำให้ท่านอื่นไม่เห็นว่าเราใช้งานอะไรอยู่นะครับว่าโอเค เริ่มต้นไปที่
Multi TTS Messenger
Messenger นะครับ ขออนุญาต 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ ความเปลี่ยนแปลงแรกที่เราจะได้พบนะครับ
Messenger ข้อความใหม่จากสุนิสเลือกแล้ว การแชท 13 ข้อความที่ยัง
โอเค ขออภัยนะครับ ถ้ามีการหลุดชื่อใครไปซ่อนหน้าจอแล้วแต่เสียงก็ยังมีหลุดไปบ้างเนาะ
กล้องแท็บที่เลือกแล้ว การแชท 13 ข้อความที่ยังไม่ได้อ่านแท็บที่ 1 จาก 2
ตอนนี้แท็บด้านล่างนะครับ แท็บด้านล่างเลยเหมือนในไลน์อะครับเหมือนในแท็บไลน์จะเหลืออยู่แค่2แท็บจากเดิมมี3แท็บก็คือ1แท็บแชทถ้าผมปัดขวามา
กล้องแท็บที่ 2 จาก 2
ก็คือแท็บกล้องในนี้แท็บนี้ก็จะเป็น story ทั้งนั้นเลย ผมเองไม่ค่อยได้ใช้ story ก็เลยจะแนะนำลำบาก แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่แท็บนี้
เลือกแล้ว การแชท 13 ข้อความที่ยังไม่ได้อ่านแท็บที่ 1 จาก 2
ซึ่งเข้ามาก็จะอยู่แท็บนี้อยู่แล้วนะครับผม โดยเมื่อเหลืออยู่2แท็บก็ต้องปรับตัวกันเนาะแท็บผู้คนหายไปเราก็ใช้การข้อความใหม่หรือไปค้นหาหรือไปดูที่ข้างบนมีการคุยอะไรกับเราตามปกตินะครับ แต่อย่างที่2ที่มีการอัปเดตมากันคือปุ่มการตั้งค่า Talkback เข้าถึงตามปกติแล้วครับทำยังไงครับแตะไปที่แบตเตอรี่ด้านบนขวามือก็ได้
แบตเตอรี่ 76% หน้าต่างอินเทอร์ข้อความใหม่
แล้วลูบลงมา
ปุ่ม หน้าต่าง Messenger
ข้อความใหม่ปัดซ้าย
แชท
แชทปัดซ้าย
เมนูหลัก 26 แชทที่ยังไม่ได้อ่าน
เมนูหลักเนี่ยครับคุณแตะมาที่
ข้อความใหม่จากสุนิสา
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ย
แชท เมนูหลัก 26 แชทที่ยังไม่ได้
พูดง่ายๆครับคุณแตะมาที่ซ้ายมือบนสุดก็ได้หาเมนูหลักเนี่ยนะครับเมนูหลักนะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปุ๊บ
เข้าสู่ระบบแล้วในชื่อ นายหมอคอม สิทธิโชคสลับบัญชีการอัปเดต
เขาก็จะอยู่ที่เข้าสู่ระบบตรงนี้เป็นปุ่มไว้สำหรับดูว่าเราลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีไหนและเราสามารถสลับบัญชีเผื่อใครมีบัญชี Facebook Messenger หลายบัญชีนะครับเรา1นิ้วปัดขวามา
การตั้งค่า อัปเดตใหม่ปุ่ม
เนี่ยนะครับ การตั้งค่าอัปเดตใหม่ปุ่มเนี่ยครับปุ่มนี้กลับมาโฟกัสเมื่อใช้งานร่วมกับ Talkback หรือ Accessibility Suite เรียบร้อยแล้วครับก็
ข้อความใหม่จากครับการตั้งค่า
เนี่ย
อัปเดตใหม่ปุ่ม
1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตั้งค่าได้ตาม
Messenger
ปกติเลยนะครับเนี่ย
แสดงรายการชันส่วนหัว
นะครับ
QR code ปุ่ม
ก็สามารถกลับมาตั้งค่า Messenger ได้เหมือนเดิมแล้ว ส่วนการสนทนาการพูดคุยยังไม่ได้ข้อมูลเลยนะครับว่า มีปัญหาไหมแต่หลายคนก็บอกว่าก็ใช้งานได้โอเคเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าแท็บที่มี3แท็บหายไปเหลืออยู่2แท็บนะครับผมอ่ะโอเค นี่ก็คือ
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก 10 เมนู
ข้อมูลเนาะ
Talkback อธิบายรูปอ่านคัดลอกการค้นหาแสดงหน้าจอ
แสดงหน้าจอถ้าเราเปิดเมนู Talkback แล้วปัดขวามาที่คำว่าแสดงหน้าจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเนี่ย
Pixel Launcher
หน้าจอก็จะกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่งคนทั่วๆไปก็จะกลับมาเห็นหน้าจอเราว่าเราเล่นหรือเราทำอะไรอยู่นะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดต Messenger ว่า แท็บเหลืออยู่2แท็บนะแต่การตั้งค่ากลับเข้าไปตั้งค่าต่างๆใน Messenger ได้โดยการใช้งาน Talkback แล้วนะครับ มากันสั้นๆอัปเดตข่าวสารเผื่อใครอยากที่จะอัปเดต Messenger ก็น่าจะอัปเดตได้ตามปกติเลยนะครับ คงไม่มีอะไรที่มันเป็นบั๊กหนึ่งเนาะมีไหม ไม่น่ามีเนาะมีไหม แต่ถ้าไม่มีไปอัปเดตกันนะครับบริการหมอคอม1414 Plus นำข่าวสารมาบอกให้ทุกคนเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ติดตามและเป็นสมาชิก1414 Plus ได้รับทราบกันครับ ลาไปก่อนแล้วกับผมสีโชค สวัสดีครับผม